คำถามแรกของทาง Facebook ชูรักชูรสค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะคุณหมอดิฉันเนี่ยเป็นเริมที่อวัยวะเพศ
ครับ
คือเข้าใจว่าดิฉันติดมาจากสามีค่ะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยรักษาหายแล้ว แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือดิฉันเป็นเริมบ่อยมาก แทบจะเดือนเว้นเดือนเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม
ทั้งที่ตัวแฟนที่เป็นคนเอามาติดเนี่ยไม่มีอาการอะไรแสดงออกมาเลยนะคะ
อืม
คือดิฉันรู้สึกทรมานมากเสียการเสียงานเสียสุขภาพจิตค่ะ
อืม
ทำไมสามีถึงไม่ค่อยเป็นทั้งที่ก็อยู่ด้วยกัน หรือว่าดิฉันมีโรคแฝงอยู่หรือเปล่าเนี้ยนะคะ แล้วก็จะรักษายังไงให้หายดีคะ
อืม เริมอย่างที่ทราบใช่ไหมครับว่าเราเป็นแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่หายขาดนะแต่ว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับโดย
ครับ ครับ
ค่ะ
เชื้อไวรัสเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปซ่อนอยู่ที่ไขสันหลังนะครับเป็นปุ่มเล็กๆอยู่ที่ไขสันหลังนะครับแล้วรอเวลาเมื่อเราเครียดเราอ่อนแอเราป่วยจากโรคอื่นมันก็จะวิ่งออกมาบ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นซ้ำอย่างที่คนเป็นเริมซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นทั้งคุณสามีและคุณภรรยาเนี่ยไม่ได้หายขาดจากเริมนะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ครับก็ยังมีเชื้อเริมอยู่ในตัวนะครับเพียงแต่ว่าบางคนกลับเป็นซ้ำได้บ่อยกว่าบางคนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่เราทราบกันก็คือความเครียดนี่แหละนะครับที่ทำให้เรากลับเป็นซ้ำได้บ่อยนะครับการอดนอนนะครับ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
การป่วยไข้จากโรคอื่นอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับเนาะแต่ว่าถามว่า ก็ยังมีอีกหลายคนซึ่งเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้เครียดก็สบายใจดีก็ทำไมกลับมาเป็นซ้ำบ่อยนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าวงการแพทย์ยังเข้าใจได้ไม่หมดนะครับว่าการเป็นเริมในคนหนึ่งทำไมกลับเป็นซ้ำบ่อยอีกคนหนึ่งกลับเป็นซ้ำไม่บ่อยมันมีอีกหลายปัจจัยมากมายนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันมีความละเอียดเยอะแยะมากมายเลยที่เรายังเข้าใจได้ไม่หมดนะครับแต่ต่อไปในอนาคตหลายๆปีเนี่ยเราก็จะเข้าใจมันมากขึ้นนะครับแต่กลับมาที่ว่าแล้วเราจะต้องทำอะไรล่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เนี่ยไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานอนสาเหตุหน่อยไปหาคุณหมอ
ครับ
รักษาเวลามันโผล่ขึ้นมาเราก็รักษามันไปให้มันยุบไปแต่ว่าลองถามคุณหมอคุยกับคุณหมอดูซิว่าเอ๊ะมันมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าความเครียดนะครับถ้าเป็นความเครียดการขาดการออกกำลังกายการนอนหลับไม่เพียงพอเราก็จัดตารางชีวิตใหม่
อืม
ใช่ไหมจัดการชีวิตให้มันลงล็อกได้ดีขึ้นนะครับหรือลองเช็คโรคอื่นๆที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยมีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถามว่ามันจะมีโรคร้ายแบบโรคมะเร็งโรคอะไรที่มันรุนแรงขนาดนั้นซ่อนอยู่แล้วทำให้เกิดมาเป็นเริมบ่อยๆเนี่ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกใช่ไหมครับเพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าเป็นโรคร้ายจริงๆอะโรคร้ายมันจะโผล่อาการมาให้เห็นก่อนที่จะไปเป็นเริมด้วยซ้ำไปนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับเพราะเดี๋ยวกังวลยิ่งเป็นซ้ำบ่อยขึ้นนะ
ไม่มี ครับ ครับ ยิ่งเครียดเข้าไปอีก
ค่ะ
ครับแล้วถ้าเป็นบ่อยจริงๆอย่างคุณผู้หญิงคนนี้
อืม ควรทำยังไง
ดูเหมือนเป็นบ่อยมากใช่ไหมครับอย่างบางคนเป็นทุกเดือนบางคนเป็นทุก2สัปดาห์ก็ไม่ไหวนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับคือถ้าเป็นเยอะจริงๆมันมีการรักษาอีกแบบหนึ่งก็คือการกินยากดมัน
ครับ
อืม
เอาไว้นะครับเพื่อให้มันกลับมาเป็นซ้ำน้อยที่สุด
อืม ครับ
พวกนี้ก็จะให้กินยาวันละแล้วแต่ชนิดยาเนาะบางยาก็กินเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะ
ยาบางชนิดกินวันละเม็ดกินไป6เดือนติดต่อกันเลยนะพอหยุดยาปุ๊บ พบว่าการกลับเป็นซ้ำเนี่ยมันลดลงมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งถ้าไม่ไหวจริงๆเพราะดูคุณผู้หญิงเครียดพอ
อืม
ค่ะ
ครับ
สมควรนะ
เสียการเสียงานเลย
ใช่คุยกับคุณหมอซิว่าถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นที่มาเป็น ปัจจัยที่ทำให้เป็นซ้ำได้บ่อยนะครับก็ลองกินยากดไหมนะครับว่า6เดือนแล้วจะได้มีชีวิตที่แบบ
ค่ะ
อืม
รำคาญน้อยลงมีความสุขมากขึ้นเครียดน้อยลงนะครับอืม
ค่ะ อืม